สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง Fc ครับ มื้อนี้สิมาเปิดเบิ่งของฝากของขวัญของน้องอุ้มบุญครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็
เป็นของผู้ใดแน่นอของไผนอนี่
มีของฝากมา บ้านน้องอุ้มบุญก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับของฝาก
เฮ้ย เพิ่นซื้อจังได เพิ่นมาจาก ตำบลสะคู่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับชื่อเพิ่นอยู่หม้องไหน นี่เจ้า
อ่านทางพี่มึงดี
อ่านหม้องไหน
บ่มีหรอวะมีแต่ที่อยู่ซื่อบ่มี
เพิ่นมาจาก พุละร้อยเอ็ด อำเภอสุวรรณภูมิครับ ยังเก้าหนึ่งแปดหนึ่งทับ เก้าหนึ่งแปดทับสองหมู่ที่ ยี่สิบ <coughs> ชื่อ
ชื่อเพิ่นบ่ได้เขียนลงหรอวะ
ชื่อบุญ มันจะอันนั้น
ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับของฝากค่ะมาจากร้อยเอ็ดเพิ่นว่าสุวรรณภูมิ
มาจากสุวรรณภูมิครับ
ค่ะแต่เพิ่นก็บ่ได้บอกที่อยู่มาโอ้บ่ได้บอกชื่อมา
ซื้อมา จะเป็นยังครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับของฝากเป็นอีหยังน้อ
แกะแล้ว
บ่แม่นฝากโบมาให้น้องบ่โบคือสิห่อใหญ่แต่บ่แม่นโบใหญ่ติ
บ่แม่นดอก
เป็นหยังเนาะลุ้นช่วยกันค่ะ
หึ
อืม
ยังแดงแดง นี่ดิ อืมก็จะใส่แบบนี้ ว่าขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจ
อิหยัง อ๋อบ่แม่นเพิ่นสั่งนำร้านมาติ
เออ
เพิ่นสั่งในร้านมาแล้วเพิ่นก็มาเลย
โอ้คือเหนียวเถอะ
วิคือบ่เอามีดเอาหยัง แกะบ่ออกเด้อนี่ ออกยัง
เอาว่าบอกก่อน
อืม เฮ้ยลุ้นช่วยกันเป็นอิหยังน้อ
โอ้แดงแดง
ซื้อปีมาให้นอนล่ะวะ เฮ้อ
เป็นอย่าง
เฮ้อเป็นอย่างๆเด้อเป็นอิหยังน้อนี่ เบิ่งค่ะ เอ้ย
ของเรียนก็หมุนตัวนี่
เป่าลมใส่ติ
เอาเสาลมใส่ตัวอย่าง <laughs> จะเป็นอย่างอันนี้เดี๋ยวแนวลมใส่
เอ๊ะ มีเขาสูบเอาติ
สูบดิ เดี๋ยวมันสูบ
สูบ บ่บ่แม่นอันนั้นติ
เดี๋ยวพออุ่นไปสูบไปข้าวกัน หมดเหรอ คุณฝากมาให้เลย
อ๋อเป็นของเล่นมาให้น้องเอ้อ
ครับของเหรียญมาให้อุ่นบุญ
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
เดี๋ยวพออุ่นไปสูบกันมีน้ำสูบ
ใส่มีแนวสูบบ่
มีตัว
อยู่ไสล่ะ
นี่ดีกว่า
นี่ค่ะสาวสวย มื้อนี้มีของฝากมาให้โอ้ยถึกใจบ่น้อเท่านี้สีแดงจึงครึงเลย สิได้เล่นแล้ว ก็ขอบคุณสำหรับของฝากค่ะที่มาให้กับบ้านน้องอุ้มบุญ ให้กับน้อง ที่ถึกใจบ่ พ่ออูดตอนนี้พ่ออูดก็กำลัง สิไปเติมลม สิได้เติมบ่อลม ย่างหยังแท้ฮะ เป็นหยังคือสิย่างแท้ สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะ อันนี้เป็นผ้าถุงผ้าถุงได้มัดมีค่ะเป็นผ้าถุงตีนแดงของกลุ่มแม่บ้านท่อมือค่ะ มีหลายลาย แล้วก็เป็น เสื้อค่ะ เสื้อน้องอุ้มบุญ ฟรีไซส์ค่ะเพราะว่า FC เพิ่นเฮ็ดมาให้พ่อได้เป็นค่าขนมให้น้อง ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ค่ะทางเพจพังอุ้มบุญ เฟซบุ๊กกะน้องอุ้มบุญอูด ไอดีไลน์กับเบอร์โทรพ่ออูดค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด เก้า สองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตกใจหมดไก่เกีย
โอ้ยอยากเล่นแห้งแล้ววะนี่ ย่างวนอยู่ค่ะ บุญ จ้าก็เร็วย่างยังเถอะฮะ จ้าก่อน ได้แล้วค่ะ
ไม่แล้วครับ
ตัวหยังก่อนนี่แลดติให้หยัง
แลดตัวมีเขานี่
ไปตาหักแท้ <laughs> อาทิ เอ้ยอุ้มบุญ
เอาไปซีดอุ้มไอ้ซีดอุ้มบุญบ่ ซีดเลยล่ะเด้อ <laughs> อุ้มบุญจัดการได้บ่เดี๋ยว มีแต่ของแปลกๆมาให้น้องอุ้มบุญเนาะ
จัดการได้บ่นี่
เอา อุ้มบุญ จัดการ
เอา
จัดการ
เอาวางลงนงเบิ่งวางลงเบิ่งกาเล่นบ่เฮ้ย
เอา
เฮ้ย <laughs> โอ้ยไปแล้วค่ะ
โอ
เสิร์ฟเสิร์ฟเบิ่งก่อน
้ เช็คดูก่อนขาหลังเช็คดูก่อนดิ เอาทั้งคุณ
<laughs> ติดตามพอเหรอ ระวังเด้อตัวไผตัวมันได้อนี่ เอาละค่ะ
โอ้ตายตาย
โอ้ย โอ้ยบ่แม่นสิแตกข้าวเดียวติ <laughs>
โอ้
<laughs> ระวังเด้อถึกเด้อนั่นถึกลูกหลงเด้อนั่น เอ้า เออ
ไป
ไปแล้วบ่ยั่งดอก <laughs> โอ้ยนั่นนั่น
ยองอย่างเดียวเลย
เพิ่นได้ฝากของเล่นมาให้น้องก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะของเล่น มาให้น้องอุ้มบุญเพิ่นว่า เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
พูดเด้อเด้อเด้อระวังเด้อพ่ออุ่น
ถึกแถวเลย โตโตโต รุนแรงแท้ เอา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้แม่นสิภายในพริบตาติ <laughs> สิกกไข่
แรก
เอาแม่นบอนได้ล่ะเอ้ย
หาหมูมาให้
นั่น โอ้ยหนอ
หาหมูมาให้
ว่าจะเอาหมูมาให้เป็นหมู เพิ่นฝากมาให้เป็นหมูบ่แม่นให้มา ซ่อมปานนี้
เอา เอาน้องมาเล่นน้ำแม่
<laughs> เอ้ยหนอฝุ่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว ยัง
<laughs> โอ้ย
โอ้เออนั่น ค่อยทีอย่างเดียวเลยค่อยทีเตะอย่างเดียวเลยเอา แรกแรก นี่ตัวแรก
เอ้ย
ตีกลาง
<laughs> นั่นนั่นนั่น เฮ้ย ได้แนวเล่นดีโพดแท้นี่
โอ้ย
โอ้ยเหยียบคอเลย โอ้ยโอ้ย บ่อยู่ดอกค่ะอิหยังก็ได้แตกหมด ไม่ตาแตกบ่นี่
เอาเอาไปเอา
<laughs> สิอยู่ได้โดนบ่เอาจับมาเบิ่ง
เอา
<laughs>
เอาอีกบ่
เอาขาหลังใส่เลยค่ะ พุ่นพุ่นหนีบคออีก เอ้ยของฝากถึกใจแห้งค่ะมื้อนี้ พุ่นพุ่นเอ้ยนั่งเธอเลยแล้วนั่นเอา เอาเอา เอาเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะถ้านั่งสู้เด้อสู้เด้อเอา เอาสู้
เอา
สู้แล้ว
บ่กล่าว บ่กล่าวบ่ มึงดังตาบ่
อืม
อ่าทำอะไรเราไม่ได้เลย
เออ
ทำอะไรเราไม่ได้เลยนั่งนั่งหัวหล่อมึงเอา
<laughs> นั่งถ่าแล้ว
นั่งหัวหล่อมึงเอา
อันนั่นผู้ใดน้อแลนมานั่น โอ้ยพี่เลิศรักพี่เลิศรักมาเอาของฝากบ่นี่ของฝากได้นี่ <laughs> โอ้ยเบิ่งค่ะมาถึงกับสัมผัสกันเลยตึกใจแห้ง เห็นของฝากน้องอุ้มบุญบ่นี่ พี่ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เหี้ย
เอ้ยสาวขาโหดเบิ่งขาหลังพุ่น เอ้ย โอ้ยเนาะ
หยิบใส่เสา
<laughs> สิยังดุนบ่เนาะสิอยู่น้ำได้ดุนบ่นี่สิได้เล่นพอสามเที่ยบ่ถ้าเล่นแบบนี้
แตกแล้วแตกแล้ว
บ่ได้สนใจพี่เลิศรักเลยค่ะพุ่นสนใจ แนวแดงๆดีกว่าพุ่นเอ้ย คักแห้ง ถือแกก็ของเล่นค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ก็บ่ทันได้เก็บขยะให้น้องค่ะมื้อนี้ อาจสิแนมเบิ่งหกๆจักหน่อยแหน่ ทันได้เก็บขยะให้
เอ้า เฮ้ย <laughs> เสา
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกเด้อตัวไผตัวมัน พุ่นขาหลัง ขาหลังนี่ คักแห้งขาหลังนี่
เตะข้างหลังไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังบ่ยังบ่ <laughs> ยันว่ายังเด้อนั่น <laughs> โอ้ยบ่สนใจพี่เลิศรักเลยค่ะสนใจตัวแดงๆดีกว่า พุ่นไปแล้ว เออเออ ไอ้เลิศรักเล่นเบิ้งเล่นรักเลิศรักเล่นเป็นบ่ เอาเอา เอ้ยเฮ้ย เบิ้งพี่เลิศรักสิเล่นบ่ อันสินอนเต็งเลยนั่นนั่นนั่น <laughs> เออ หุ่นหุ่น <laughs> ย่านย่านย่าน โอ้ยโอ้ยท่าย่านนะ เลิศรักย่านค่ะ
เราจะฟุตบอลที่เนาะ
โอ้ย
รักมาแต่ลูกฟุตบอล
หุ่นย่านและย่างหนีเลยค่ะ แต่สาวอุ้มบุญนี่เล่นดีขนาด บ่ได้ย่านค่ะมีแต่สิสู้อย่างเดียวพุ่น เฮ้ยเฮ้ยตัวไผตัวมันเด้อนี่ <laughs> เบิ่งเบิ่ง เอ้าเอ้าโอ้ยขาหลังนี่ ห่าวแห้งขาหลัง <laughs> เออ เฮ้ย หุ่น ก็ขอบคุณสำหรับของฝากมาให้กับน้องอุ้มบุญค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ดีใจหลายค่ะน้องอุ้มบุญก็ ทางบ้านน้องอุ้มบุญก็ขอบคุณหลายๆที่ได้มีของฝากมาให้กับน้องๆ ก็ขอบคุณโครงการโคจอาณาจักรค่ะที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ที่ลืมบ่ได้ก็คือแฟนคลับสุผู้สุคนล่ะค่ะ ที่ซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ทางช่องพังอุ้มบุญเป็นกำลังใจให้อุ้มบุญกับครอบครัวแม่ฟ้าใสสวัสดีค่ะ